ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ที่ตลาดนัดซอยบัวขาวเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราก็เริ่มเดินจากซอยนะคะหลังตลาดหน้าวัดชัยนะคะเดี๋ยวแอนก็จะเดินเข้าตรงบริเวณตลาดอ่าตลาดสดนะคะหน้าวัดชัยแล้วก็จะเดินออกทะลุไปตรงตลาดแกนฮอนะคะแล้วก็ตลาดนัดซอยบัวขาวเนาะ ก่อนอื่นนะคะแอนก็มีข่าวสารโควิดนะคะ ชลบุรีมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะวันนี้นะคะมียอดผู้ป่วยติดเชื้อที่จังหวัดชลบุรีนะคะเพราะยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เนาะสองร้อยหกสิบหกคนนะคะส่วน ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดเนาะอยู่ที่อำเภอศรีราชานะคะแปดสิบสองคนส่วนบางละมุงวันนี้นะคะมียอดผู้ป่วยติดเชื้อนะคะอยู่ที่สามสิบหกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาบริเวณภายในตลาดแล้วเนาะ นี่นะคะก็เป็นตลาดสดนะหน้าวัดชัยนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานวันนอนไม่พอไงก็เลยเอามาอีกร้อยหนึ่ง
ก็ที่แอนมีโพสต์นะคะในชุมชนเมื่อวานเนาะเกี่ยวกับว่าเออแอนมีโอกาสได้ไปเดินตาม ตรอกซอกซอยนะคะเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็แอนเห็นนะคะ ใน หลายๆบาร์นะคะตอนนี้ ผันตัวเองนะคะมา ขายกับข้าวนะคะขายเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแบบ ชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะไปร่วมกันอุดหนุนนะ แล้วก็หลังจากที่เราอุดหนุนเสร็จนะคะแล้วก็ไปแจกชาวบ้านนะคะที่ลำบากแล้วก็ ต้องการกับข้าวนะคะ ซึ่งแอนคิดว่ามันก็ได้สองต่อเนาะหนึ่งนะคะเราได้ นำเงินไปช่วยซื้อแล้วก็อุดหนุนนะ ตาม บาร์ต่างๆที่มีการขายอาหารนะคะแล้วก็นำอาหารเหล่านั้นนะคะไปแจก ไปแจกจ่ายนะคะให้กับ ผู้ที่ต้องการเนาะหรือว่าตอนนี้นะตกงานไม่มีตังค์ซื้อข้าวนะคะก็จะได้ อิ่มท้องกันเนาะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะ ร่วมนะคะสนับสนุน ก็ ติดต่อนะคะไปหาแอนได้ที่เพจนะคะ แอนนัวปากเนาะ สามารถเข้าไปพูดคุยนะคะสอบถาม ได้เลยนะคะตอนนี้ก็ มีเพื่อนๆนะคะหลายคนนะ ร่วมสนับสนุนนะเกี่ยวกับ สิ่งนี้นะคะ รวมโอนเงินเข้ามาเนาะมีหลายคนแล้วเนาะ เดี๋ยวแอนก็จะรวบรวมเงินนะคะแล้วก็ จะไปเดินสำรวจเนาะว่าเออ เอ่อในบริเวณแต่ละบาร์นะคะ ขายอะไรบ้างเนาะแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะจะได้ช่วยซื้อแล้วก็อุดหนุนนะแล้วก็เอาไปแจกนะคะ ก็ เห็นมีเม้นต์นะคะมาเม้นใต้โพสต์ที่แอนโพสต์เนาะ ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รู้นะก็มีคนบอกว่าเออแบบอย่าทำเลยนะคะ เดี๋ยวคนจะหาว่าเป็นอขอทานออนไลน์ นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนเห็น ยูทูบเบอร์หรือเปล่าที่ภูเก็ตหรือว่าใครไม่รู้ที่ภูเก็ตนะคะทำแบบนี้เนาะแล้วก็โดนแบบ บรรดา เมียฝรั่งนะคะมาตามด่าว่าเป็นขอทานออนไลน์หากินกับ YouTube นะคะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่าสิ่งที่แอนทำนะคะไม่ได้ทำเพื่อตนเองนะ คือแอนแค่ใช้ เสียงที่ตัวเองมีนะคะแล้วก็บอกเล่าให้กับผู้ติดตามนะที่มีกำลังทรัพย์นะคะ แล้วก็แอนไม่ได้บังคับนะต้องแบบว่า มาสนับสนุนเพื่อนๆอยากสนับสนุนนะคะก็ติดต่อมาไม่อยากสนับสนุนก็ แค่แบบว่า พิมพ์คอมเมนต์นะ ดีๆก็พอแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่แอนขายเงาะใช่ไหม ก็มีการทำคลิปหรือว่าเออไลฟ์สด นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็มาช่วยอุดหนุนนะคะ ตอนนี้ก็แอนอยากจะใช้เสียงตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือคนอื่นบ้างเนาะ เพราะว่าแอนเห็น ถึงความตั้งใจนะคะ ในการเอ่อ สู้นะคะ ในการทำงานของเอ่อ พี่ๆน้องๆนะคะที่ ผันตัวเองมาขายกับข้าวเนาะเปลี่ยนจากบาเบียมาขายกับข้าวเนาะแอนก็รู้สึกว่าเออแบบเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนนะก็เลยมา บอกเล่าแล้วก็ชวนให้เพื่อนๆนะ ได้รับรู้นะคะ สำหรับใครนะคะรู้สึกไม่พอใจอะไรยังไงก็ปล่อยผ่านไปเลยเนาะเพราะแอนก็รู้สึกว่าแอนไม่ได้ ทำอะไรที่ไม่ดีนะคะแอนก็คิดว่าสิ่งที่แอนกำลังจะทำมันเป็นสิ่งที่ดี นะ เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่ค่ะตอนนี้แอนก็เดินเข้ามาซอยหลังตลาดแกนฮอนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะก็ดูบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ มันดูมืดๆนะคะแต่ก็ดีนะ มันไม่มีแดด เพราะช่วงนี้แอนก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะแสงแดดเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะแอนก็จะพยายาม โพสต์คลิปนะคะแค่ วันละหนึ่งวันละหนึ่งคลิปเนาะจากก่อนหน้านี้นะคะแอนเคยโพสต์วันละสองคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ จะโพสต์น้อยลงนะคะ นี่ วันนี้ก็ ร้านขายของนะคะดู ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็คนออกมาจับจ่ายซื้อของนะคะก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ค่ะบริเวณซอยนี้นะคะก็จะเป็นการขายนะคะกับข้าวอาหารเครื่องดื่มนะ ที่นี่นะคะก็สามารถนั่งทานได้ที่ร้านนะคะปกตินะ ก็จะแตกต่างจากที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ปริมณฑลนะที่มีการ ห้ามนะคะไม่ให้นั่งทานนะ หลายๆครั้งนะคะแอนก็มีโอกาสนะมานั่งทานนะคะบริเวณนี้นะต้องบอกว่าอาหารแต่ละร้านนะคะอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะร้านที่แอนชอบนั่งทานนะคะคือร้าน ข้าวน้ำพริกนะคะข้าวคลุกกะปิเนาะ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะ เดินไปฝั่งนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะข้ามทางไป บริเวณตลาดซอยบัวขาวนะคะฝั่งนี้เป็นตลาดแก่นหอนะคะ นี่นะคะร้านนี้ขายผลไม้อร่อยๆทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นร้านที่ขายดีมากเลยนะคะขายอยู่ตรงบริเวณหน้าตลาดแกนฮอนะ เดี๋ยวต้องดูทางนิดนึงนะคะเดี๋ยวรถเฉี่ยวชนเรา โอ้น่าทานมากเลยค่ะ ดู
เป็นห้าสิบพอดีเนาะ
บรรยากาศด้านในวันนี้นะคะก็ ร้อนอบอ้าวนะ เนื่องจากว่า มันไม่มีแดดนะคะแล้วก็ไม่มีลมด้วย นี่นะคะผลหมอกผลไม้ด้านนี้นะคะก็เยอะเนาะ ด้านนี้นะก็จะเป็นขายของกินนะคะเยอะ เยอะกว่าเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้านะคะก็จะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะซะส่วนใหญ่ ฝั่งตลาดแกฮอนะจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ นี่ โห จีนหงอ่า เมื่อวานแอนไปหาเพื่อน ก็เมื่อวานนะแอนไปหาเพื่อนใช่ไหมแล้วก็เจอมะม่วงลูกใหญ่ๆแบบนั้นแหละแล้วก็เพื่อนก็เลยปอกให้กินให้ชิมนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรตอนนี้ก็เห็นชื่อแล้วน่าจะเรียกว่ากิมหงหรือจีนหงนี่แหละ
ใส่ต้นไม้ให้เขาหน่อยจ้ะ
นี่นะคะขายปงขายปลาก็มีนะ ตลาดนี้ต้องบอกว่า มีของขายนะคะเยอะแยะมากมายเลย ร้านนี้แอนก็ชอบกินนะร้านขนม ร้านขนมถังทองนะคะ เดี๋ยวขากลับค่อยจะแวะมาซื้อเนาะ
กี่ถุงคะ
นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนาะมันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนบางคนก็ไม่อยากจะออกมาข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่ากลัวฝนตกเนาะ เพราะช่วงนี้หลายคนก็ไม่อยาก จะไม่สบายนะคะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาสุดบริเวณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะคะใครที่สนใจนะอยากจะร่วมสนับสนุนนะคะ ในสิ่งที่แอนได้เล่าให้ฟังเนาะก็ทักหาแอนได้นะคะที่เพจแอนนัวปากเนาะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะจะมีความสุขในการรับชมคลิปในวันนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะขอดูแลสุขภาพดีๆนะคะสวัสดีค่ะ